รอการ
คุณผู้หญิงสนใจรถข้างหลังผมไหมผมขาย150 OC
ท้ายฉันไม่มานัก
ไม่สนเหรอ
ไม่
อืมใจร้ายจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องปฏิเสธกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็อยากขับรถมอไซค์กับน้องอ่ะ
อ๋อ ไม่ซื้อเป็นของขวัญให้น้องเหรอ
ไม่ค่ะ
โอ้โหใจร้าย
อุ๊ยทำไมต้อง
โอ้ ช่าง
ทำไมต้องทำเสียงสองอะคะช่าง
ช่างใจ ช่างโดนอย่างนี้ช่างไม่ไหวใจร้ายจังเลย อืมช่างมีหัวใจนะ
ไม่ต้องหรอก
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ช่างทำไมช่างขายรถอะคะ
อะไร
อ๋อพอดีจะเปลี่ยนคันแล้ว
อ๋อช่างชื่ออะไรคะเนี่ย
ช่างฟุกครับ
นะคะ ทำไมช่างทำไมช่างดูบื้อจังคะ
อ๋อก็แบบ เรามีหลายเสียงอะไรอย่างงี้ไงเธอก็แบบอยากให้เธอแบบสนใจเราบ้างไม่ใช่ปฏิเสธกันอย่างนี้เขาก็แบบมีหัวใจนะเธอ
อ๋อเหรอคะ แค่เราไม่อยากซื้อรถอะเหรอ
ใช่ ขายด้วยใจเลยนะเนี่ยอืมเศร้าอ่ะเธอปฏิเสธ
ขายด้วยใจต้องให้ฟรีสิให้ฟรีด้วยใจอะ
ไม่แต่บางทีมันก็ต้องมีค่ากับคงกับข้าวอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
อืมแต่งเต็มด้วยนะคันนั้นน่ะแบบลงทุนเยอะด้วยอะค่าแต่งก็แพงเนาะ
เหรอคะ ไหนขอดูหน่อยสิ
นู่นอ่ะคันข้างนู้นอ่ะ ก็ถ้าซื้อไปก็เอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมได้แต่พวกอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์อะไรเงี้ยแต่งให้หมดแล้วเทอร์โบอะไรต่างๆเกาะแล้วก็เต็มหมดแล้วสวยงามก็เอาไปแต่งเองได้เลยแบบแต่ก็ไม่ต้องกลัวหนึ่งผมเป็นนั่นช่างด้วยแล้วผมก็มียศพ่อค้า
ที่เขา ที่ ที่
อืมผมไม่โกงอยู่แล้ว อืม
รู้ว่าไม่โกง
ไม่ก็เผื่อเป็นของขวัญน้องอะไรอย่างงี้ไง
ที่จากนี่จิกจ้า
น้องยิ่งขับรถไม่แข็ง
ให้เขาลองขับดูเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆฝึกไง
ไม่อยากได
150เองเธอ
้
150เองเธอ
ดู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 อ้อนเลยคือหิวข้าวใช่ไหมคะตีเหรอคะ
อื ม นะนะนะเธอนะนะนะซื้อหน่อยนะ
อยากได้อะแว้นมอไซค์
เฮ้ยใจเย็น
โอ้โห
ไปไหน
เราเพิ่งตั้งแก๊งมอไซค์
นิดๆก็ไม่ได้หรอ ก็มีไว้เผื่อไว้แบบ สำรองอะไรอย่างงี้ไง
ก็มีรถแล้วอ่ะ
อ
เอาไว้
ื ม
เอาไว้ทำ ปิ่นโตอ่ะ
อืม
รถคันนี้มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
อืม
โอ้โห
อืม
เกินช่างเกินื
อ ม
ทำไมช่าง ไม่อ่อนโยน
อืม
ช่างอ่อนโยนเกินไปหรือเปล่าคะ
เป็นคนอย่างนี้แต่ถูกมองข้าม
อุ๊ยช่างไม่เป็นไรนะ
อืม
<laughs> ช่างอย่าทำเสียงแบบนี้สิคะ
ทำไมหรอ
มันตลกมันจะขำ
อืม เนี่ยเธอมองเราเป็นของเล่นอ่ะอืม
เอ้าเฉยเลย
อืม ออนผู้หญิงอยู่
แล้วช่าง
อย่าหาทำไอ้เหี้ย
จะอยู่ตรงนี้อีกนานไหมคะเนี่ย
ก็กำลังเข้าเวรก็จะอยู่ถึงตี 2ก็จะออกไปทำงานข้างนอกแล้ว
เอาเหรอ
จ้าง จะออกไปทำตัดงานต่ออะไรเงี้ย
เอาช่างอยู่แก๊งไหนคะเนี่ย
ช่างไม่มีแก๊งหน่วยงานไม่มีแก๊งอยู่ตัวคนเดียวครับ
เหรอคะ
อืมใช่โดดเดี่ยว ขนาดขวัญใจยังไม่มีเลย
อุ้ย เสียใจด้วยนะคะ
ยืนหนึ่งมาตลอดกาล รีบหนีเลย จะไปแล้วเหรอ
อืมกำลังรอน้องอยู่อะค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่า
ตั้งแต่เข้าเวรมาเนี่ยเธอก็คือลูกค้าคนแรกของเรา
ใช่หรอ
อืมก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในใจของเราด้วย
เสือก
ทำไมหนีกูวะ
ใช่
ทำไมหนีกันนะ เธอจะหนีไปไหนเนี่ย
อืม ช่างเสี่ยวอะค่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่ชอบหรอ
ช่างเสี่ยวก็เลยวิ่งหนี
อย่าหนีกันอย่างนี้สิช่างก็ปวดใจนะ
แป้นพิมพ์ช่างดังมากเลยค่ะ
อ๋อมันอยู่ใกล้ไหมค์
<laughs>
อย่าหนีกันสิอย่าหนีไปไหนอ๋อ
อะไรนี่คือช่างเหงาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เหงาแต่ก็แบบอยากให้เธออยู่ข้างๆไง
ว้ายตายแล้ว
ทำไมช่างถึงโสดได้ขนาดนี้
อันนี้ช่างเพิ่งมาเป็นเหรอคะ
เป็นมาจะเดือนหนึ่งแล้วครับ เป็นช่างชำนาญการครับ
อ๋อค่ะ
อยู่มานานแล้วอ่ะ
<laughs> ช่าง ช่างชื่ออะไรนะคะ
จะ ช่างฟุกครับ จ้าจ๋าตาเอง
โอ้โหช่าง
จ๋า หรือเดินไปไหนอ่ะเธอ เธอไปไหนเนี่ยอยู่ด้วยกันก่อน อุ้ยอยู่นิ่งๆจี
ช่างอย่าหยอดสิ
หยอดอะไรช่างไม่ได้หยอดแล้วหน่อย ช่างก็เป็นคนอย่างนี้
โอ้โห โอ้ยช่างเป็นคนแบบนี้เหรอคะไม่คุยด้วยแล้ว
ไอ้เปล่าแค่เป็นกับเธอไง ก็บอกแล้วเธอคือลูกค้าคนแรกแล้วก็แบบเป็นคนในใจคนแรกด้วยอะไรอย่างนี้
เวอร์วัง
ไม่ได้เวอร์พูดจริงๆ ช่างไม่โกหกหรอกอืม
อ๋อช่างเวกัสนี่เป็นเสื้อชมพูดำใช่ไหมคะ
ผมไม่รู้อ่ะนอกเครื่องเวลาเขาใส่ชุดนอกเครื่องแบบผมก็ไม่รู้รถเขาก็มีหลายคันแต่ละชุดทำงานก็จะเหมือนกันนี่แหละแกจะมีมือสายฟ้าเหมือนคุณพี่อ่ะอืม
เอ้าเหรอ
ใช่แกจะมีมือสายฟ้าอย่างนี้เลย รถเขาก็มีหลายคันรถหรูเยอะแยะเลย อืม แต่ผมก็มีแค่คันนั้นอ่ะพร้อมกับหัวใจอะถ้าคุณซื้อผมก็พร้อมจะมอบให้
ว้าย โอ้โหอ้าวพร้อมจะมอบให้เหรอคะ
อืม อืม
พร้อมมอบให้ฟรี
ไม่ รถขายแต่หัวใจมอบให้ไง
ๆโอ้ยไม่เอาอ่ะอยากได้รถเฉยๆอ่ะ
อืม
อ๋ออยากได้รถเหรอพร้อมเลยเนี่ยพร้อมเลย
ไม่อยากได้รถฟรีอะค่ะ
เออโอ้ยโอ้โห อืม ทำร้ายกันอีกแล้วอ่ะ ทำไมเป็นคนใจร้ายอย่างนี้อ่ะ
ช่างก็โหดนะคะทำไมช่างมุ้งมิ้งจัง
อืม
เอาตรงไหนมาโหดช่างก็มีแบบมุมอ่อนแอนะ
เนี่ยช่างเนี่ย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 มีหนวดเนี่ยมีหนวด
ใช่ว่าคนมีหนวดเขาจะไม่มีหัวใจเขาก็มีมุมอ่อนแอ
มีหนวดมีเขา ก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีหัวใจ
ไม่หรอกพอเจอคนที่ใช่ก็อยากจะอ้อน
มาแล้วอ้าวไม่ใช่
เอา
ซ่อมรถหน่อยค่ะ
ครับผม242ครับ500
รีบมา
โอเคครับเดี๋ยวค่าซ่อมเลยเหรอเธอ500
โอเคครับ
เธอจะไปแล้วเหรอนินทาช่างอย่างนี้แล้วเหรอได้ยินนะ
เปล่าค่ะ
อืมเธอ อยู่ด้วยกันก่อนไม่ได้หรอ
ช่างคะดูอุ๊ย
เฮียกล่องก็ต้องคราฟหญิงก็ต้องคุยไอ้สัตว์เอ้ย อีกสี่กล่อง เธอ
ไม่เอาช่างจะปล้นอ่ะหนีก่อน
เธอ
จะปล้นหัวใจได้ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวแวะมานะเดี๋ยวแวะโอ้ย ไปคุย
เอา